อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพ นะโตปัฏฐายะ อัฏฐสทายุตตราปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนาการวเสนะ สาวนะมารัสสะ วา มังทินัง วารวเสนะปนะโสรวโรโหติ เอวัง ตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานา ศาสนายุกาคณนา สันระเขตภา เอวังศาสนายุกา คารณนัง สันระเขตวา อนิจจาทิสัญญา ภาเวตภา สังเวโคจะอามปชิตตโพตโตปรังกุสเรสุธัมเมสุ อัปปมาทปฏิปติปริปุราณทัง สกจังธัมโม โสตโพติ สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,568 พรรษา ปัจจุบันสมัยสิงหาคมมาศ สุรทินที่ 9 สวาน ขอพุทธบริษัทจงกำหนดนับศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ด้วยประการฉะนี้ อนึ่ง วันธรรมสวนะ ซึ่งจะมีมานะเบื้องหน้านั้น ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 17 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 แรม 8 ค่ำ เดือน 9 ปีมะเส็ง เมื่อพุทธบริษัทได้กำหนดนับศาสนายุกาลฉะนี้แล้ว ต่อไปควรเจริญสัญญาทั้งสามประการ คือ อนิจจสัญญา ทุกขสัญญา อนัตตสัญญา ปัญญาที่มากำหนดหมายรู้สังขาร โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เป็นวิปัสสนา ปัญญาภาวนามัยกุศล อันหนึ่ง พึงปรารภถึงตนที่ถูกชรา พยา และมรณะ สามทุกข์นี้ครอบงำอยู่เป็นอารมณ์ เกิดความดำริชอบ เพื่อจะประกอบก่อสร้างสมบุญกุศลไว้ในสันดาน ก่อนแต่การที่ความตายยังไม่มาถึง จึงจะเป็นการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบของสาธุชนผู้มีปัญญา เพราะวันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ก็รุกรนใกล้ความตายเข้าไปทุกวันเวลา อายุของสัตว์ทั้งหลายก็มีแต่จะหมดสิ้นไป ประหนึ่งแม่น้ำอันน้อยในฤดูแล้ง ก็มีแต่จะแห้งไปถ่ายเดียวฉะนั้น อายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อย ไม่เพียงพอต่อความปรารถนา ผู้มีปัญญาพึงดูถูก อายุอันน้อยเสีย อย่าพึงสำคัญว่ามากแล้ว และมัวเมาประมาทอยู่ พึงประพฤติตนในการบุญการกุศล ควรที่ตนจะพึงรีบทำนั้น ให้รีบทำเสียโดยเร็ว ประหนึ่งบุคคลมีศีรษะอันเพลิงไหม้อยู่ พึงรีบเร่งดับเพลิงอันไหม้อยู่ ณศีรษะของตนฉะนั้น เพราะว่าความตายซึ่งจะไม่มีมาถึง แก่ผู้ใดผู้หนึ่งนั้นมิได้มี ข้อซึ่งว่าสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี้ ที่จะไม่ตายนั้นไม่มี เพราะเหตุนั้น เมื่อผู้มีปัญญาทราบฉะนี้แล้ว กิจอันพึงละเว้นจากธรรมจริยา สมจริยา ซึ่งเป็นกิจพึงทำนั้นมิได้มีมา ธรรมจริยาคือ ความประพฤติซึ่งธรรม สมจริยาคือ ความประพฤติเสมอราบเรียบร้อย ด้วยกายวาจาและจิต เป็นธรรมะอันสุจริตนี้ ควรผู้แสวงหาจะพึงรีบกระทำโดยส่วนเดียว เมื่อมาคำนึงนึกถึงเหตุฉะนี้แล้ว และจะได้ความ และ จะให้ความไม่ประมาท ซึ่งมีอุปการะมาก แก่ธรรมจริยา สมจริยานั้น ให้เกิดพร้อมมูลบริบูรณ์ในสันดาน จงตั้งสวนาหารจิต ฟังธรรมภาษิต ดังจะได้แสดงสืบต่อไป โดยอาการอันเคารพ ณ กาลบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ทารัสสะสังฆโห เอตัมมังคารมุตตมันติ ณ บัดนี้จักแสดงพระธรรมเทศนา ในมงคลสูตร เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และประสาทะความเลื่อมใส ของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย โดย สมควรแก่กาลเวลาสืบไป ดำเนินตามพระบาลีที่ได้ยกมาเป็นนิเขปบท ณ เบื้องต้นว่า ทารัสสะสังคโห เอตัมมังคารมุตตมัง แปลว่าการสงเคราะห์ภรรยา เป็นมงคลสูตรสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้า ตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่ 13 ในมงคล 38 ประการ คำว่าภรรยา หมายถึง หญิงที่ประพฤติบริบูรณ์ด้วยความบำรุงบำเรออย่างยิ่งต่อสามี ภรรยามี7จำพวกคือ จำพวกที่1 วาทกาภริยา คือภรรยาที่เป็นข้าศึกต่อสามี คิดประทุษร้ายแก่สามีอยู่เนืองๆมิได้ขาด จำพวกที่สอง โจรีภริยา คือภริยาที่เป็นโจร คอยลักเข้าของของสามี จำพวกที่สาม อัยกาภริยา คือภรรยาที่ข่มขี่ สามีให้อยู่ในอำนาจ ดุจนายกับบ่าว จำพวกที่สี่ มาตาภริยา คือภรรยาที่รักสามี ดุจมารดาและ ดุจมารดารักบุตรที่เกิดในท้อง ไม่ทำความเดือดร้อนให้เกิดแก่สามี จำพวกที่ห้า ภคินีภริยา คือ ภรรยาเป็นเช่นน้องหญิง เป็นที่สมัครรักยิ่งเหมือนกับพี่น้องร่วมท้องมารดาเดียวกัน จำพวกที่หก ทาสีภริยา คือภรรยาเป็นดุจทาสดุจทาสี เป็นที่เกรงกลัวต่อสามี คือทั้งรักทั้งกลัวสามี จำพวกที่เจ็ด สขีภริยา คือภรรยาเป็นเหมือนสหาย เป็นเพื่อนรักเพื่อนตายของสามี สุขก็สุขด้วย ทุกข์ก็ทุกข์ด้วย มิได้คิดจะหนีจากสามี ถามว่าสามีควรจะสงเคราะห์ภรรยาเช่นไร ตอบว่าภรรยา ที่สามีควรสงเคราะห์ มี20จำพวก คือ หญิงที่มารดามอบให้หนึ่ง หญิงที่บิดามอบให้หนึ่ง หญิงที่บิดา มารดาทั้งสองมอบให้หนึ่ง หญิงที่พี่หญิงพี่ชายมอบให้หนึ่ง หญิงที่น้องหญิงน้องชายมอบให้หนึ่ง หญิงที่ญาติมอบให้หนึ่ง หญิงที่ตระกูลมอบให้หนึ่ง หญิงที่ผู้มีศีลมีธรรมมอบให้หนึ่ง หญิงที่ผู้รักษามอบให้หนึ่ง หญิงอยากได้ทรัพย์ก็มาอยู่ด้วยหนึ่ง หญิงที่ผู้ใหญ่จับมือทั้งสองใส่ลงในถาดน้ำแล้วก็มอบให้หนึ่ง หญิงที่บุรุษช่วยปลงซึ่งภาระอันหนักแล้วก็มาอยู่ด้วยหนึ่ง หญิงที่บุรุษไปรบข้าศึกชนะได้มาเป็นภรรยาหนึ่ง หญิงที่ได้ร่วมสังวาสครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง ก็เรียกว่าภรรยาหนึ่ง หญิงที่ผู้ต้องอาชญามอบให้หนึ่ง หญิงที่ลอยน้ำและหลงทางแล้วเก็บมาเป็นภรรยาหนึ่ง ภรรยา20จำพวกนี้ สามี ควรสงเคราะห์โดยแท้ สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเรื่องการสงเคราะห์ภรรยาไว้ในสิงคารสูตรว่า สามีสงเคราะห์ภรรยาด้วยเหตุห้าสถาน คือ ด้วยยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาหนึ่ง ด้วยการไม่ดูหมิ่นภรรยาหนึ่ง ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจหนึ่ง ด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้หนึ่ง ด้วยให้เครื่องแต่งตัวหนึ่ง หนึ่ง ด้วยยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยา ได้แก่ การพูดคุยกับภรรยาของตนด้วยคำไพเราะอ่อนหวาน ตามมารยาทอันสังคมยอมรับ ไม่ใช้วาจาหยาบคาย กล่าวยกย่องคุณงามความดีของภรรยาให้ปรากฏในหมู่ญาติและประชาชนทั่วไป ให้เกียรติยกย่องว่าเป็นภรรยาของตนอย่างเปิดเผย ตามวันและเวลาที่ไปในงานพิธีต่างๆ พอสมควรแก่ฐานะ 2. ด้วยการไม่ดูหมิ่น ได้แก่ ไม่ดูหมิ่นดุร้ายรังแกข่มเหงน้ำใจของภรรยา เช่น ไม่ดูหมิ่นตระกูล หรือฐานะของภรรยาว่าเป็นดุจนางทาสี ไม่ใช้วาจาหยาบคายเรียกภรรยา หรือถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ดุจพูดกับคนใช้ ไม่แสดงกิริยาอาการอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเป็นการดูหมิ่นให้ภรรยาเกิดความอับอาย หรือให้ได้รับความเดือดร้อน จะพูดอะไรก็พูดด้วยคำไพเราะอ่อนหวานและให้เกียรติเสมอ 3. ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ ได้แก่ ไม่ประพฤตินอกใจภรรยาของตน คือในขณะที่ตนมีภรรยาอยู่นั้น ก็เป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่ไปเกี่ยวข้องมีสัมพันธ์กับหญิงอื่น การเป็นชู้กับหญิงอื่น นอกจากภรรยาของตนนั้น เป็นการนอกใจภรรยา ทำให้ภรรยาได้รับความทุกข์โทมนัส การเป็นชู้กับหญิงอื่นนั้น เรียกว่าการประพฤตินอกใจภรรยา ย่อมไม่ปรารถนา สามีที่ดีย่อมยินดีพอใจเฉพาะภรรยาของตนเท่านั้น เรียกว่าสทารสันโดษ 4. ด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้ ได้แก่ ยกภรรยาให้เป็นใหญ่ ในบ้านเรือน คือมอบหมายกิจการในบ้านเรือนทุกชนิด ตลอดจนทรัพย์สินเงินทองให้ภรรยามีอำนาจจัดการแทนตนได้ ตามที่พูดกันว่า พ่อศรีบ้านแม่ศรีเรือน 5. ด้วยให้เครื่องแต่งตัว ธรรมดาของสตรีทุกคนรักสวยรักงาม ชอบเครื่องแต่งกาย สามีจึงรู้ใจแสวงหาเครื่องแต่งกายมาให้ภรรยาแต่งตัวสำหรับสตรีมาแต่งตัวสำหรับสตรีให้ภรรยาของตนตามสมัยนิยม และเหมาะแก่วัย เช่นเสื้อผ้าแก้แหวนเงินทอง ตามความเหมาะสมแก่ฐานะอาชีพและรายได้ของสามี เมื่อสามีสงเคราะห์ภรรยาพร้อมด้วยองค์ห้าแล้ว ภรรยาก็ควรสงเคราะห์สามีด้วยองค์ห้าประการ คือ ฉลาดในการตกแต่งอาหารให้สามีรับประทาน เตรียมน้ำดื่มน้ำใช้ ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน 1. เป็นคนใจกว้างรู้จักสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี คือญาติหรือเพื่อนฝูงของสามีตนหนึ่ง เป็นคนซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อสามี ไม่ประพฤติล่วงใจสามี คือไม่ต้องการบุรุษอื่นในทางชู้สาวหนึ่ง รู้จักรักษาทรัพย์ที่สามีหาได้ ไม่ให้สูญหายหรือหมดเปลืองไปกับการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยหนึ่ง เป็นคนขยันไม่เกียจคร้านในการทำงานหนึ่ง หญิงใดประพฤติต่อสามีด้วยองค์ห้าดังกล่าวมานี้ หญิงนั้นชื่อว่าสงเคราะห์สามี จะมีความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้าสิ้นกาลนาน ส่วนหญิงใดประพฤติผิดต่อสามี หญิงนั้นย่อมเดือดร้อน ในข้อนี้จะขอเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่ง มีเรื่องว่าหญิงนอกใจสามีเป็นอุทาหรณ์ แต่ครั้งสมัยศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีอุบาสกคนหนึ่ง เป็นคนมีศรัทธา ชอบรักษาศีล บริจาคทาน ฟังธรรมอยู่เนืองนิตย์ นอกจากนี้ก็ยังชักชวนภรรยามาประพฤติด้วย ฝ่ายภรรยาก็ทำตามสามี แต่ไม่มีจิตยินดีในการประพฤติธรรม อยู่มาวันหนึ่ง ภรรยาคิดนอกใจสามีไปคบชู้กับชายอื่น สามีรู้แต่จับไม่ได้ จึงเอาภรรยามาไถ่ถาม ภรรยาก็ไม่ยอมรับ พร้อมกับสาบานกับสามีว่า ถ้าข้าพเจ้าทำชั่วเหมือนดังท่านสงสัย ข้าพเจ้าบังเกิดในชาติใด ขอให้สุนัขกัดกินเนื้อข้าพเจ้าทุกๆชาติ ภรรยานั้นครั้นเมื่อตายไปแล้ว ก็ไปบังเกิดเป็นเวมานิกะเปรต มีรูปงามเหมือนนางฟ้า กลางวันเสวยทรัพย์อยู่ในวิมาน ด้วยอานิสงส์ที่ได้รักษาศีลอุโบสถ กลางคืนไปทนทุกขเวทนา ให้สุนัขกัดกินเนื้อของตนเป็นอาหาร ด้วยโทษที่ล่วงกาเมสุมิจฉาจาร ครั้งนั้น พระเจ้าพาราณสี เสด็จเที่ยวล่าเนื้อในป่า ครั้นเสด็จถึงวิมานของนางเปรต ก็ไปเสวยกามคุณ เป็นสุขสำราญอยู่กับนางเปรต เวลากลางคืนนางเปรตก็ลงจากวิมานไปให้สุนัขกัดกินเนื้อทุกคืน พระเจ้าพาราณสีทรงดำริว่าหญิงนี้หายไปไหนในเวลากลางคืน จึงมีความสงสัย ครั้นเวลากลางคืน นางเปรตก็หายไป พระองค์จึงออกติดตามหา พบนางเปรตเสวยทุกขเวทนา ให้สุนัขกัดกินเนื้อเป็นอาหารอยู่ จึงเอาดาบฟันสุนัขให้ขาดเป็นสองท่อน สุนัขนั้นก็กลับเกิดขึ้นเป็นสองตัว พระองค์ก็ฟันสิ้นวาระสองครั้ง สามครั้ง สุนัขนั้นก็เกิดขึ้นเป็นสี่ตัว แปดตัว ตามลำดับ นางเปรตจึงทูลพระราชาว่า พระองค์จงถมเขระลงพื้นพสุธา แล้วเอาพระบาทขยี้สุนัขทั้งหลาย จึงจะหายไป พระราชาจึงกระทำเหมือนอย่างนั้น สุนัขทั้งหลายจึงหายไป นางเปรตจึงสิ้นอกุศลในวันนั้นนั่นเอง ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คงจะทราบ แล้วว่าการประพฤตินอกใจสามี ได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อนมากขนาดไหน และสามีก็เหมือนกัน ไม่ควรประพฤตินอกใจภรรยา ชีวิตครอบครัวจึงจะมีความผาสุก ในชาตินี้และชาติหน้า ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยาเตชะสา ด้วยเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อิมินากตปุญเยนะ ด้วยกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ประสบความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ตนปรารถนา และเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโส ยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง